ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> วันนี้มาเจอกันนะครับ ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชม เหรียญ ไอ พี นะครับ ที่เขาแจกกัน เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ที่เขาเริ่มแจก ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะครับ อยากให้ขุดเก็บไว้นะ เพราะว่าปลายปีนี้นะครับ หรือต้นปีหน้านะครับ เขาจะเอาเข้าตลาดซื้อขาย มันมีราคาแน่นอนนะครับ แต่ราคาเท่าไหร่นั้นเราไม่รู้ แต่มันมีราคาแน่ ถ้าเข้าตลาดซื้อขายต้องมีราคาแน่นอน อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามผม ขุดเก็บไว้ คือไม่มีใครที่จะแจกให้เราฟรีๆ มีแต่ที่นี่แหละครับ ที่เขาแจกให้เราฟรีๆนะครับ ขุดเก็บไว้ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว เสียเวลาแค่มากด กดมันทุกๆวัน ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่นั้นเอง ไม่กินสเปคเครื่อง ไม่กินเน็ต กดแล้วปิดทิ้งได้เลย ปิดเน็ตทิ้งได้เลยนะครับ แค่เปิดตอนมีเน็ต แล้วก็กด สตาร์ทมันตอนมีเน็ต แค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสมัครนะครับ กันเลยนะครับ ไปวิธีสมัครนะ อย่าลืม <laughs> ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่อง ไอ pi network นะครับ เป็นเหรียญที่เขาแจกฟรีอยู่ช่วงนี้นะครับ คนไทยคนจีนนะครับ ทั่วโลกตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าเปิดตัวนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญใหม่นะครับ คนไทยก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ คนไทยจะรู้จักก็ต่อเมื่อมีราคาแล้วนะครับ <laughs> ถ้ามีราคาแล้วนี่คนไทยก็จะรู้จักดีนะครับ ตอนเขาแจกฟรีนี่ยังเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อ่ะ เรามาเริ่มสมัครกันเลย ไป phone number นะครับ ถ้าใครใช้ Facebook ก็ได้ครับ Facebook จะง่ายกว่า แต่ว่าผมขอแนะนำเป็น phone number นะครับ ขอเป็นหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็อันดับแรกเลือกประเทศก่อนนะ สามเหลี่ยมนี่นะ สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ เลือกประเทศ ประเทศไทย แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ คุณนี่ไม่เอานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับ เลขโทรศัพท์ของท่านนะครับ อ่ะ เขาให้ใส่ password อ่ะ ต่อไปเป็นชื่อนะครับ ชื่อที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ พิมพ์ให้ถูกนะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะ ชื่อนามสกุล ถ้าเราพิมพ์ชื่อไม่ถูก เวลาเรายืนยันตัวตน มันจะ มันจะเอาเหรียญไม่ได้ครับ มันจะลืม อันนี้จะเป็นโค้ดแนะนำเพื่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือรหัสแนะนำนะครับ รหัสแนะนำก็ใส่ตามผมเลยนะครับ P H O N G S A P H A K นี่ครับใส่รหัสตามผมเลย ก็กด submit ไป พอมาถึงขั้นตอนนี้การจะเสร็จแล้ว get start ไปเลย เราต้องมากดที่นี่นะครับ ที่เขาชี้มีลูกศรบอกเนี่ย เป็นรูปสายฟ้าเนี่ยครับ next ไปเรื่อยๆนะครับ กด next ไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้คือสำเร็จ คือสมัครใหม่นะครับ เขาจะเขาจะให้เรามาหนึ่งพายหนึ่งพาย ถ้าเป็นบิตคอยก็หนึ่งบิตคอยประมาณนี้ครับ แต่เราไม่รู้ว่า มันมีมูลค่าเท่าไหร่ คือรอลุ้นกันตอนสิ้นปี นะครับ พอเรากดสายฟ้า สายฟ้านี้จะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเรามากดครั้งหนึ่ง มันจะเด้งออกมาเหมือนที่เราเข้าอ่ะ พอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็มากดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือวันนี้เรากดไป สมมติว่าเรากดไปเที่ยงใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เที่ยงเราก็มากดใหม่ เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย ว่าเที่ยงให้เรากดนะ กดทุกวันนะครับ เพราะว่าอีก อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาก็จะงดแจกนะครับ เขาจะไม่แจกแล้ว ตัวนี้คือกำลังขุดของเรานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยก็ให้มา ถ้าเราไปชวนเพื่อน ก็มาดูว่ารหัสชวนเพื่อนเราอะไร เราก็มาดูตรงนี้ นี่ครับ รหัสชวนเพื่อนที่ผมบอก อยู่ตรงนี้นะ รหัสชวนเพื่อน อันนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ปิดออกก็ได้ นะครับ ปิดออกได้เลยนะ พอ พอเรากด รันแล้วก็ปิดออกได้เลย คือมันไม่กินสเปคเครื่องนะครับ ไม่กินสเปค มือถือเรา แล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ไม่ไม่กินเน็ต ไม่เกี่ยวกับเน็ต ขอให้มีเน็ตตอนเรากดแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็ปิดออก แค่นี้นะครับ คือเป็นการขุดแหละนะอันนี้เขาก็จะรันไปเรื่อยๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยมากดใหม่ นะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เขาแจกฟรีอยู่นะครับ เวลามีราคาค่อยมาค่อยมาขุดกันทีหลังนี่ คืออย่าไปทำอย่างนั้นเลย ผมว่า มาช่วยๆกันขุดตอนเขาแจกฟรีนะครับ อ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรละ ไป แค่นี้แหละ บาย